บุญแล้วทูนหัว มีผัวขับออนิวคนว่านี่ บ่มีผัวกับขับได้วะ มาเลย ใครเป็นสายวัยรุ่นควันดำกระบะสี่ประตูรถแป๊กๆแบบนี้ ซุ่มขึ้นเนินลูกระนาดมาได้ มาเอาเลย อยากเอาแป๊กกว่านี้ติดซุ่มล้อ เดี๋ยวคอยให้สร้างคอยจัดการให้เสียวล้อล่นซ้ำใดเอาไปเลยตำรวจจับเจ้าแล้วไม่ได้จับคอยมาคันนี้สีเทาแลมโบสวยๆกระบะไลเนอร์บ่ใส่เพราะว่าใส่แล้วมันบ่ซิ่งงั้นเจ้าอยากได้เดี๋ยวคอยใส่ให้นะมีเป็นโกดังเลยข้างหลัง ทุนคุณบิ๊กนะ ยังนี่ อาร์ตการยาง โอ้ยอย่าไปโฆษณาเขาดอกอันนี้ แม็กขอบ18ใส่แล้วนะสี่ประตูหล่อๆแบบนี้เลยนะ ข้างในเป็นเบาะเบาะหยังนั่นเบาะผ้าหรือเบาะหนังแน่บ่เห็นห่วงวะ เป็นเบาะผ้านุ่มนิ่ม เกียร์6สปีด มีจอ Android พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน คันนี้ตัวรถโดนใจนะผ่านแล้วซื้อขายได้แน่นอนนะ มาเอาไปเลย อ่ะ วนหน้าวนหลังนี่ มีวัดบูธให้หนึ่งตัว เลขไมล์70,000กิโล โอ้ยหน่อยแห้งพี่น้องเอ้ย รถปี 2022 2023 หน่อยแห้งนะ มาเอาเลยคันนี้ อยากได้หน่อยก็นี่บอกคอยคอยไปก่อให้นะ แต่ว่าอันนี้ไม่แท้แล้วนะ อันนี้ไม่แท้ท่านอยากได้หน่อยก็นี่บอกคอยนะ เออ ท่านเจ้าเป็นคนแปลกประหลาดว่าอยากได้ไม่แท้ บอกคอยมาเดี๋ยวคอยจัดการให้ เออ
เจ้าเฮ็ดเป็นอยู่บ่
จักละ เห็นเขาบอกกัน เห็นเต้นอื่นเขาบอกกัน เอา เครื่อง1,900แผ่นเพจเดิมๆล่องแก้มเดิม เบรก ABS สีเทาแลมโบ ผู้ใดอยากได้คันนี้มาเลยไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์จัดให้ได้แน่นอน เพราะว่าตรวจรถโดนใจเรียบร้อยนะพี่จ๋าเต็นท์รถอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีสระแก้ว จังหวัดสระแก้วนะคะ เขามาหามาลองขับลองขี่ได้ หรือใครอยู่ต่างจังหวัดนะคะ มีบริการเซ็นสัญญาถึงหน้าบ้าน ใครอยากได้คันนี้ทักแชทด่วนๆหรืออยากดูรุ่นอื่น อยากดูสีอื่น คอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวหามาให้ดูอีก อยากได้ออนิว4ประตู 2 ประตูโตสูงโตเตี้ยจัดให้เบอร์ทุกคัน ติดตามเหมยไม่ใช่หมวยไว้ เดี๋ยวหามาให้ชมอีกครับผม